สวัสดีครับทุกคน ทริปนี้ผมจะพาทุกคนเดินทางไปกันที่ภาคใต้ทุกคน เป็นการเดินทางทริปทะเลครั้งแรกของปีนะครับ ทริปนี้จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันในคลิปนะครับ เดี๋ยวไปกันครับทุกคน ลุย
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่กาลครั้งหนึ่งTrip หนึ่งทริปหนึ่งความทรงจำนะครับทริปนี้ผมจะพาทุกคนเดินทางจากภาคอีสานนะครับมุ่งหน้าลงไปใต้สุดแดนสยามนะครับทริปนี้ spoil กันเลยว่ามีทะลุไปถึงที่มาเลเซียกันด้วยนะครับทริปนี้จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันในคลิปนะครับ เริ่มแรกจากการเดินทางออกจากจังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็ผมก็จะออกเดินทางตั้งแต่ช่วงตีสองนะครับ เพื่อจะให้ไปเช้าข้างหน้านะครับ โดยการเดินทางครั้งนี้ผมเตรียมใจไว้แต่ไม่ได้เตรียมตัวนะครับ ก็ค่อนข้างจะชิวๆไปเรื่อยๆนะครับ เส้นทางที่จะลงไปนะครับ คิดเสมอว่ามันคือเส้นทางใหม่เรื่องราวใหม่และความตื่นเต้นใหม่ๆนะครับ และเรายังจะไปพบเหล่าพี่ๆน้องๆอินฟูกันด้วยนะครับ เนี่ยสปอยกันอีกแล้วเดี๋ยวไปดูในคลิปกันครับ ก็ออกเดินทางนะครับ ช่วงเช้ายาวๆจากอุดรหมุดหมายแรกก็คือจังหวัดขอนแก่นนะครับ แต่ด้วยการเดินทางนะครับ ปกติต้องเดินทางเส้นทางรองไปที่อำเภอกระนวนนะครับ ทะลุไปขอนแก่น แต่ด้วยความที่เราออกเดินทางตอนดึกนะฮะ มันก็ค่อนข้างจะมืดนะครับ ผมก็มุ่งหน้าไปที่อำเภอกุมภาวากันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าขอนแก่นนะครับ ระยะทางช่วงนี้ก็ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด กิโลนะครับ ก็ไปกันครับ เดินทางกันดีกว่าครับ
ตอนนี้เราก็เดินทางเป็นระยะทาง หนึ่งร้อยสิบแปด กิโลเมตรแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นแยกนะครับ เดี๋ยวเราก็ เดินทางกันต่ออีก ยาวๆนะครับ น่าจะเช้าที่สระบุรีแน่เลย ทางภาคอีสาน ไปกันต่อครับ ยาวๆครับ ห้าเก้าห้า เออครับ เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนครับทุกคน แล้วก็เราจะเดินทางกันต่อ
ตอนนี้ผมก็มาถึงอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาแล้วนะครับทุกคนก็เป็นเวลาตีห้าสี่สิบสามนาทีนะครับ เราก็จะเดินทางกันต่อนะครับ ยันเช้ากันเลยทีเดียวนะครับ หลังจากที่ฟ้าสว่างเราก็จะยังต้องขับรถกันไปอีกเรื่อยๆนะครับทุกคน เพราะว่าหลังจากนี้ก็จะเป็นถนนที่ค่อนข้างจะวุ่นวายเลยนะฮะ หลังจากที่มาถึงอำเภอสีคิ้วนะครับ ก็ฝั่งขวามือของเราก็จะเป็นเขื่อนลำตะคองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่คนนิยมมาพักผ่อนค่อนข้างเยอะนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็สามารถแวะเข้าไปเที่ยวหรือพักผ่อนตรงนี้ได้นะครับ ผมมองวิวจากตรงนี้ค่อนข้างจะสวยนะทุกคน ก็เราจะรวบรัดตัดไปที่จังหวัดเพชรบุรีกันเลยครับ ก็จะไปพักรถที่นั่นกินข้าวที่นั่นนะครับ ไปกันครับทุกคน
เดี๋ยวเราจอดพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อ ตอนนี้ผมอยู่ที่เพชรบุรี กินข้าวกันนะแล้วเราก็เดินทางกันต่อ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อนะครับทุกคน
หลังจากที่เราออกมาจากปั๊มเราก็จะเดินทางมุ่งหน้าจากปั๊มที่เราพักนะครับไปที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ จากตรงนี้ออกมาก็ประมาณเกือบจะสองชั่วโมงได้นะครับทุกคนจนเข้าเขตจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ แต่จะเพิ่งดีใจไปนะครับ หลังจากตรงนี้ก็เราจะต้องขับรถกันอีกยาวๆนะครับทุกคนจะลงไปให้สุดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ไปกันครับทุกคน
ตอนนี้ผมอยู่ตรงปราณบุรีแล้วนะครับทุกคน ยังเหลืออีกหลายร้อยกิโลอยู่นะครับ กับการที่จะไปหาที่พักนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าไปถึงกี่โมง คาดว่าน่าจะมืดพอดีถ้าเราเก็บ กางเต็นท์นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าถึงกี่โมงนะครับ
หลังจากที่ผมออกมาจากอำเภอปราณบุรีนะครับ ผมก็มุ่งหน้าตรงลงมาที่จังหวัดชุมพรเลยนะครับ ทุกคนก็หลายๆจุดหลายๆที่ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ หรือจะเป็นจุดแวะจุดพักผมก็พักนิดๆหน่อยๆนะครับ เพราะว่าผมอยากจะให้ไปถึงชุมพรเร็วที่สุดนะครับ เพราะที่ชุมพรผมได้จองที่กางเต็นท์ไว้แล้วนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังไปไม่ถึงนะ มืดก่อนนะครับทุกคน แล้วก็บวกกับเจอแดดมาทั้งวันนะครับ ค่อนข้างจะเริ่มง่วงนอนแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะขับรถกันไปเรื่อยๆกันก่อนนะครับ ถ้าไม่ไหวตรงไหนก็จะแวะตรงนั้นนะครับ น่าจะถึงชุมพรดึกๆครับ ถ้าไม่ไหวจริงๆก็คงต้องหาที่พักแถวๆนี้นะครับ เพื่อได้พักผ่อนนะครับ เพราะแพลนผมสามารถเปลี่ยนได้เสมอนะครับ ตามร่างกายของเรานะครับ ว่าเราไหวไหม ถ้าขับรถไม่ไหวก็จะไม่ฝืนนะครับทุกคน
ตอนนี้เราก็มาถึงปั๊มแล้วนะครับ เราจะจอดกินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวค่อยไปหาที่พักกัน โอเคครับ
ทุกคนครับ ก็หลังจากที่ผมเดินทางมาร่วม ยี่สิบ ชั่วโมงแล้วนะครับ จากบ้านลงมาถึงตอนนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ได้เวลาพักผ่อนครับ เดี๋ยว ขอตัวพักผ่อนก่อนนะครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับทุกคน เดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันต่อนะครับทุกคน วันนี้จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับทุกคน ไปครับ
เดินทางกันต่อครับ วันนี้รับรองสนุกแน่ๆ ห้าร้อยกว่ากิโลนะ
วันแรกผมก็หวดยาวๆจากจังหวัดอุดรธานีนะครับ จนถึงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ หวดยาวๆ เก้าร้อยห้าสิบ กิโลนะครับ แล้วก็ใช้เวลาเดินทางร่วมๆ ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับทุกคน ค่อนข้างจะอึดและถึกมากนะครับ สำหรับรถเล็กนะครับ ก็หลังจากนี้จะเดินทางจากอำเภอบางสะพานน้อยนะครับ มุ่งหน้าไปที่อำเภอหาดใหญ่นะครับ จากตรงนี้ก็ ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลนะครับไม่ซีเรียสนะครับ เป็นรถเล็กนะครับ ขับ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย ไปเรื่อยๆครับทุกคน ตรงนี้ก็จังหวัดชุมพรนะครับ หลังจากตรงนี้เราก็จะผ่านจังหวัดชุมพรนะครับ ซึ่งจังหวัดชุมพรก็ค่อนข้างจะมีที่เที่ยวเยอะมากนะครับ แต่ผมจะไม่ได้แวะในรอบนี้นะครับทุกคน เพราะว่าผมต้องทำเวลาในการเดินทางนะครับ
เราจะได้จอดกินข้าวกันก่อนนะครับ อุ๊ย ลืม ตอนนี้ผมอยู่เอ่อปั๊มแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวกินข้าวกันครับ เดินทางกันต่อครับทุกคน
หลังจากกินข้าวก็เราจะตั้งเป้าหมายไปที่จังหวัดสุราษฎร์แล้วก็จนถึงสงขลานะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูทะเลสงขลากันว่าทะเลสงขลาจะสวยขนาดไหนนะฮะ ก็หลังจากนี้ผมต้องทำเวลาในการเดินทางนิดหนึ่งนะฮะ เพราะว่าใช้รถเล็กนะครับ ก็เลยต้องรีบนะครับ แต่คำว่ารีบในที่นี้ก็ไม่ใช่ว่าจะขับรถเร็วนะครับทุกคน ผมก็ขับยืนพื้นอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ เก้าสิบ ร้อยนะครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับ ชมวิวข้างทางไปเรื่อยๆ บันทึกภาพความทรงจำเรื่อยนะครับ เพราะหลังจากนี้จะเข้าจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็ค่อนข้างจะหลายจังหวัดอยู่นะฮะ ก็จะมีสุราษฎร์นครศรีธรรมราชนะครับ พัทลุงจนถึงเทศบาลอำเภอหาดใหญ่นะครับ หลังจากนี้จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราขับรถชมวิวกันไปไปกันครับ สำหรับทริปถัดไปนะครับผมจะพาทุกคนไปพักผ่อนหลังจากหวดรถมาสองวันเต็มๆนะฮะ รวมระยะทางก็ หนึ่งพันสามร้อย กว่ากิโลนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปพักผ่อนที่ทะเลสงขลาก่อนที่เราจะเดินทางลงไปที่ด่านสะเดานะครับทุกคนเพื่อจะข้ามฝั่งไปมาเลเซียนะครับ ซึ่งเป็นมาเลเซียครั้งแรกของชีวิตเลยนะครับในการขับรถมอเตอร์ไซค์นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้รอติดตามชมกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็จะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับ เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันต่อในคลิปหน้านะครับทุกคน และขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ